ระวังโรคสครับไทฟัส กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ได้ทำการศึกษาความเสี่ยงของการเกิดโรคสครับไทฟัส ตัวไรอ่อน ซึ่งเป็นโรคติดต่อจากสัตว์สู่คน มีตัวไรอ่อนเป็นพาหะนำโรค ซึ่งจะพบในสัตว์ฟันแทะโดยเฉพาะหนู และจากการตรวจหาภูมิคุ้มกันของผู้ป่วยทางห้องปฏิบัติการ พบว่าผู้ติดเชื้อมักเป็นผู้ใหญ่เพศชาย หลีกเลี่ยงการเข้าไปในพื้นที่เสี่ยง หากหลีกเลี่ยงไม่ได้ ให้ทายากันแมลงกัด ปรับปรุงบริเวณบ้านให้ปราศจากหนูที่เป็นสัตว์รังโรค หากมีอาการไข้ขึ้นสูง ปวดศีรษะหลังจากเข้าไปในพื้นที่เสี่ยง ให้ไปพบแพทย์ทันที ซึ่งปัจจุบันได้มีการพัฒนาชุดตรวจอย่างง่าย สามารถวินิจฉัยโรคเบื้องต้นได้เร็วขึ้น กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ห่วงใย เตือนภัยสุขภาพ